สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่ตุ๊กมาชวนทำนี่ค่ะ กุนเชียงโฮมเมดค่ะ สูตรนี้แม่ตุ๊กไม่ใส่ผงพะโล้นะคะ เพราะว่าลูกชายไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ สวยน่าทานมากๆเลยใช่ไหมคะ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันค่ะ เหล้าจีนแบบนี้นะคะ แม่บ้านญี่ปุ่นแคปหน้าจอไว้เลย ขั้นตอนการทำความสะอาดเตรียมไส้ ขั้นตอนทำขวดพลาสติกสำหรับยัด อยู่ในคลิปไส้กรอกอีสานนะคะ เดี๋ยวแม่ตุ๊กแปะลิงก์ไว้ให้ สำหรับใครที่ทำช่วงที่ไม่มีแดดนะคะ ก็สามารถอบได้เลยไม่ต้องตากแดดก็ได้ ใช้ไฟต่ำๆอบไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนเวลานั้นบางทีมันกำหนดแน่นอนไม่ได้เพื่อนๆต้องหมั่นสังเกตเอานะคะ กุนเชียงที่ได้เนื้อจะต้องแน่นแล้วก็เนียนสวยอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ กุนเชียงของเรา สีสวยมากค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าแม่ตุ๊กจะมาชวนทำทอดกุนเชียงโดยไม่ใช้น้ำมันแม้แต่หยดเดียว ทอดยังไงให้สีสวยน่าทาน ติดตามดูคลิปต่อไปนะคะ
อันต ราย
ขอบคุณที่รับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ตุ๊กด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ